สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับวิวคนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บในบ้านละครซีรีส์ที่วันนี้วิวขอฉีกกฎการสปอยเปิดเปลือยทุกปม เข้มข้นในหนี้รักเกียรติยศ EP 34 EP 35 ที่จะออกอากาศกันแบบจุกๆ วันอังคารที่ 12 และวันพุธที่ 13 เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง 8 ใครพร้อมจะแซบแบบจัดเต็มไปพร้อมกับวิวบ้างคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ฝั่งพระเอกของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะเรื่องคดีสรันที่ว่าเงียบๆเนี่ยเริ่มมีกลิ่นตุตุเมื่อชินทรผู้ที่สายตาเฉียบแหลมของเราได้บังเอิญไปเห็นอาหารในลงเอกภพที่มันช่างคุ้นตาเหลือเกิน คล้ายกับเมนูวันที่สรันเสียชีวิตเป๊ะๆเลยค่ะแหม ตานางฟ้าจริงๆค่ะ งานนี้ก็เลยไม่รอช้า จับมือกับเอกภพสืบสวนขุดคุยกันยกใหญ่ จนไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญ นั่นคือเศษแก้วไวน์ที่อยู่ในบ้านนิราออนนี่แหละค่ะคุณขา โอ้ย แค่คิดก็ขนลุกสู้แล้ว หลักฐานสำคัญขนาดนี้จะนำไปสู่การคลี่คลายคดีได้ยังไง ต้องจับตาดู แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะฝั่งมีนาตัวแสบก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ แอบบุกไปบ้านเอกภพเพื่อพูดจายั่วโมโหคุณนิราออน แถมยังปากเก่งโกหกว่าน่าจะได้อยู่แทนที่อีกฝ่าย แหมแหมแหม นางหมานตัวจริงต้องยกให้ชีมีนาเลยค่ะแต่กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองเถอะคุณ เพราะปรุงฉัตรของเรานี่แหละค่ะ ที่เห็นพฤติกรรมตลบตะแลงของมีนาเต็มสองตา งานนี้มีนาก็เลยโป๊ะแตกสิคะ และแล้วในที่สุดก็ถึงเวลาเชือดณัฐกิจของเราก็มาพร้อมหมายจับมีนาถึงบ้านแหม สัตใจวิวจริงๆค่ะ แถมเอกภพกับชินทรก็ร่วมเป็นพยานด้วยนะคะ มีนานี่ก็โวยวายหนักมาก แต่พอนางรู้ว่าเอกภพนี่แหละที่คือคนหาหลักฐานมัดตัวเอง ชีก็กรีดร้องทั้งน้ำตา หู สะใจอีช้อยนักส่วนกำนันเรื่องพ่อบังเกิดเกล้าของมีนาก็โมโหเดือด พุ่งไปอาละวาดถึงลงเอกภพ แต่ก็โดนสวนกลับจนเสียเชิงนะคะ งานนี้ยิ่งเพิ่มความแค้นระหว่างสองฝ่ายไปอีก มาทางคู่พระนางของเราบ้างค่ะ เอกภพกับนิราออน แม้จะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ต่างคนต่างนอน เศร้าใจเพราะเรื่องหย่าที่เจาะคิวเข้ามาทุกทีคุณเอกภพก็พยายามคุยนะ แต่นิราออนปิดประตูใส่หน้า เธอเสียใจและก็ร้องไห้ แต่แม่ คุณเอกภพของเราก็ไม่ยอมแพ้ แอบอธิษฐานกับรูปอภิธาตขอช่วยให้เขาได้ดูแลนิราออนต่อไป โอ้ยพอพระเอกสายอ้อน เช้ามานิราออนก็พยายามเลี่ยงหน้า แต่โดนตามขึ้นไปคุยบนชั้นสอง เธอยืนยันจะหย่า แต่เอกภพก็ยังคงไม่ยอมนะคะ แต่แล้วนิราออนก็เริ่มรู้แล้วค่ะ ว่าเอกภพนี่แหละที่ตามสืบเรื่องการตายของพี่ชายเธอมาตลอด งานนี้ก็เลยรู้สึกซึ้งใจไปสิคะ นั่นทำให้เธอรู้สึกผิดและซาบซึ้งใจจนผูกเข้ากอดชินาธรแทนขอบคุณ โดยไม่รู้ว่าเอกภพแอบเห็นทุกอย่าง แต่นิราออนก็ยังตัดสินใจแน่วแน่ที่จะหย่านะ ส่วนเอกภพเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน เขาอยากขอโอกาสอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่เปิดใจ แหม ผู้หญิงอะเนาะ ต่อมาเอกภพพยายามบอกนิราว่า หากเธออยากหย่าจริง เขาจะหย่าให้เมื่อทุกอย่างจบลง นิราออนเจ็บปวด แต่ก็ตอบตกลง ในคืนนั้นเองมีนาต้องนอนในคุก เธอเต็มไปด้วยความแค้น คิดถึงตอนถูกเอกภพผลักไส และคำพูดสุดท้ายของเขาที่บอกว่า เธอไม่ได้อยู่ในใจเขามานานแล้ว ความแค้นของมีนาในคืนติดคุก กลับร้อนแรงยิ่งกว่าไฟนรก แต่เรื่องยังไม่ทันจะคลี่คลายดี ก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นอีกค่ะคุณผู้ฟัง เพราะตำรวจกลับไปเจอศพของชัย มือปืนที่เกี่ยวข้องกับคดีเข้าแล้วค่ะคุณ และที่สำคัญคือเริ่มสาวไปถึงกำนันเรืองแล้วค่ะทำให้ตำรวจออกหมายจับในทันที กำนันเรืองพอรู้ตัวว่าโดนหมายหัว ก็เลยหนีออกจากบ้านไป แถมยังซุ่มรอดูนิราออนอยู่ใกล้ๆอีกนะ แหมร้ายกาจจริงๆ ในขณะที่เอกภพก็รีบตามมาหานิราออน เพราะเป็นห่วงเธอ และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ โอ้ยอย่า โอ้ยนี่รักเกียรติยศนี่มันอะไรกันคะเนี่ย ซับซ้อนซ่อนเงื่อนสุดๆ มีนาก็เข้าคุก กำนันก็หนี นิราออนกับเอกภพก็ยังคาราคาซังเรื่องหย่า แถมศพชัยก็โผล่มาอีก แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ว่าคืออะไรกันแน่คะคุณผู้ฟัง งานนี้คุณเอกภพจะช่วยนิราออนได้ทันไหม แล้วกำนันเรืองจะถูกจับได้หรือไม่ หรือจะมีใครต้องจบชีวิตลงอีก เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าจุดจบของความแค้นครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีนี้ เตรียมปักหมุดรอชมกันได้เลยค่ะ แล้วมาเมสกันต่อว่าสิ่งที่ได้เห็นวันนี้มันสะใจคุณผู้ฟังมากแค่ไหน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าในบ้านละครซีรีส์กับวิวคนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บนะคะ บ๊ายบายค่ะ